ทำไงต่อวะ เดี๋ยวมึงเข้าไปดูดิว่าอะไรขึ้นไหม
กูจะไปดูยังไงอะ
มึงนี่ช่องกูนี่ มึงไม่ได้ login YouTube ด้วยซ้ำอะ
อืม
มันดูหน้าอะไรเรายังไงวะเดี๋ยว
หมายถึงยังไงอะ
มึงเข้าไปดูหน้าช่องเรายังไงแล้ววะ นี่ไงดูช่อง
มึงไลฟ์ในไหนนี่
แล้วใน YouTube เป็นไงดูช่อง
มันก็ดูได้เลยไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ไงเจอละ เดี๋ยวกูส่งมาแล้วไปดูดิ
ทำไม ทำไมชื่อช่องมึงยาวจังวะ
ก็กูสมัยเป็นเด็กน้อย อัตราการแชทหนึ่ง เจอไหมเดี๋ยว
เจอ
เข้ามาดูดิไลน์ลื่นไหม เดี๋ยวมึงเข้ามาเล่นเกมนี้กับกูเร็ว Untitled Boxing อะ ลื่นไหมอะไรดูยัง
ดูอยู่แต่เสียงเบามากเลย
ลื่นไหม
เสียงในไลฟ์มึงเบามากเลย
ต้องปรับไงแล้ววะตรงนี้ Setting Audio มันต้องปรับเสียงไงแล้ววะเดี๋ยว
แต่กู มึงเปิด OBS ดิ
นี่ไงกูเปิดอยู่ เห็นไหม
ก็ปรับสุดแล้วนี่ไหนมึงลองกดจุดสามจุดตรงไมค์ดิ
ตรงไหนวะ นี่เหรอ
ไม่จุดสามจุดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดโอเคกดโอเคกดปิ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 ดหน้านี้ปิดหน้านี้
ไม่ มันดีเลย์ไว้เดี๋ยวกูไลฟ์ให้มึงดูในนี้ดีกว่า
นี่จุดสามจุดนั้นตรงเสียงมึงนั้นเห็นปะ
นี่ใช่ไหม
อ๋อ แล้วไอ้เหี้ยกูดูอยู่ในไอ้เหี้ยกูดูอยู่ใน YouTube มึงวันนึง มึงต้องไลน์ให้กูโอเคกดจุดสามจุดจุดสามจุด
นี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ มีอะไรวะฟิลเตอร์เหรอ กดบวก มีอะไรอีกวะ มันเพิ่มเสียงยังไงวะ
limiter ป่ะ
ไม่รู้ว่ะ กูไม่เคยเพิ่มเสียงอะเคยเพิ่มแต่ในโปรแกรม
อ๋อนี่ไงกูยังไม่ได้เซ็ตไมค์ Desktop Audio มึงไปดูอะไรดิว่าดังยัง มึงไปดูอะไรดิว่าดังยัง
ดังแล้วดังแล้วเพื่อน
นี่ไง เสียงมันไม่สะท้อนเลยใช่ไหม
มันไม่สะท้อนหรอก ถ้ากูปิดไมค์
นี่ปิด เชื่อเดี๋ยวกูจะเป็นยูทูบเบอร์ตามรอยมึงอะ ไม่รู้บอกกูเปิดไม่ได้ ไอ้เปิดได้แล้ว อยากโดนเปิดไปเฮียอยากโดนเปิดมา ไอ้เฮียมาถึงแม่งซ้อมกูเลยเนี่ย
โอ้ย
มันต่อยรัวๆทำไมกู
ระวังโล่แตกเลย
ไอ้เฮีย Hitman ปรับใหม่สู้ใครไม่ได้เลยอะ นี่ไง โอ้ยเฮียกูโดนแล้ว
โอ้ปวดหลัง
ไม่เดี๋ยวเข้ามาเล่นกับกูแล้ว
ไม่เล่นไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นเกมแล้ววันนี้
มันใส่คอกูเดียวมันใส่คอกูมันสอยรัวๆเลย อ๋อไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้ท่านี้เบิร์ดถ้ามันต่อยเรามันเรา stamina หายด้วยสัตว์
ใช่เหรอ
เออ
อืม
อย่าให้กูง้างมั่ง กูโอ้ยเหี้ย กูระดับ top เซิร์ฟนะเว้ยสมัยก่อนอะกู world rank นะเว้ย กูเล่นจนบ้าเกม
อืม
นี่ไงอย่าให้กูต้องเปิด ulti นี่ spam dash มัน ultimate กูเลยมันรีบใช้จังวะ มันเป็นไรดีก่อน ถ้าตั้งไม่ให้มัน delay ในไรนี่เลยต้องตั้ง ping คือหนึ่งใช่ไหม
น่าจะใช่ กูไม่มีความรู้เกี่ยวกับไลท์เท่าไหร่หรอกเพื่อน
แล้วเรามึงอัดคลิปมึงใช้ OBS ใช่ไหม
ใช่
ทำไมคนชอบใช้ Action กันวะช่วงหนึ่งอะ
ไม่รู้ว่ะมันดังมั้ง
Action ผมต้องเสียตังค์เบอร์
อ้าวใช่เหรอ
เออ
งั้นกูก็ไม่รู้ละ
สมัยก่อนกูชอบโหลดเถื่อน Action มาใช้
<laughs> มึงพูดออกสื่อด้วยไอ้เหี้ย
ทุกคนรู้โลกรู้พี่เด็กทุกคนยุคเดียวกันกับร้อนก็เคยเป็นเว้ย มึงสไตล์ใหม่เหรอไอ้เหี้ยมึงเจอ old school Hitman กู โอ้ยการ์ดกูแตก มึงแอคอะมึงขี้แอคอะมึงขี้แอคอะ เอาใน กูต่อให้กูแชทติด้วย ไอ้พวกขี้แอคไอ้สัตว์มาในดิ โอ้ยมันหลบกูเดียวมันเปิดโป แอคทีฟ โอ้ย อืม อืมอืมอืมอย่าให้พี่ต้องบ้า อืมอืม อืมชอบใส่ใช่ไหม โอ้ยมันอันติกูอีกแล้วเดียว
บ้านกูฝนตก
ของกูกูไม่รู้ว่ากูเป็นนี่ โอ้เดียว เออเออ โอ้กูแย่แล้วเดียวกูแย่แล้ว โอ้ยมันหลบกูได้ นี่ไง อุ้ยได้1,400แคช อุ้ยได้1,400แคช อย่างน้อยมันก็มีมึงดูกูอยู่คนหนึ่งอะเดียว
ใช่เพื่อน
มึงแม่ง FC คนแรกของกูอะ
<laughs>
นี่กูขอซัดสักทีก่อน stamina หมด อืมอืม อืม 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 กูชอบอย่างเล่นแบบกูเล่นใหม่ อ้าวมันออกหนี งอน ไอ้เหี้ยนี่แย่งคู่ต่อสู้กู นี่ไง แล้วเดินเข้าสังเวียนมันยากขนาดนั้นเลย เล่นกับกูหน่อย โดนหาแม่วะ อันนี้ มันชกเลย
ไปแล้วนะต้น
ไปแล้วเด้
ใช่
โอเค good night bro.
Good night bro.
เลิกอีดอกเลิก เออแล้วไอแพดอ่ะ เชี่ย เชี่ย
เดี๋ยวต้องมาดู Netflix แทน
เชี่ย เลิศจริงๆเออถ้ามึงจัดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็เลิศนะกูว่า
มึงดูสายนั้นดิที่อะไรลงมาใช่
แล้วนี่คืออะไรนี่
ก็ที่ยึดนี่
เพื่อนงาน ไม่ได้จะไม่ได้
กูไลฟ์สดอยู่นี่มึงใน YouTube
มึงไลฟ์สดใน YouTube
เออ กูเป็นยูทูบเบอร์
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
เออ
ไหน
ใน YouTube
ได้ยินกูไหม
ได้ยินดิ ไม่มีใครรู้ทีมึง
ในวันเลนไทน์
อยู่ในกรง
โอ้ย ไหนเราดูได้ตรงไหน
เมื่อช่องกูอะ
ใครเข้ามาดูตาเปิดกระดอให้ดู
ไม่มีคนดู
<laughs> คือมึงเหงาขนาดนั้น
เออ
ใช่เพื่อน
กูเป็นยูทูบมึงแม่ง FC คนแรกของกูอะ
โอ้ยไม่มีใครตายอ่ะ
ก็ใช่ไงเนี่ยมึงดูดิกูต้องทำอย่างเงี้ย
อีโถฝุ่นแล้วมึงตั้งกางเกงในอะไรตรงนั้นนะ
ยังไม่ใช้ที่กูเพิ่งพับ
มึงไม่ใช้มือเก็บ
เอามันออกไปแล้วมันสู้มันออกเลย
อย่า เอ
ทำมา
ว นายเล่นโอมิกันแล้ว
ว่าถ้ามีกล้องในคอมตรงนี้น่าจะฟินนะ เอานั้นมาก่อนเลยไอ้ที่ยึดอ่ะ
ที่คิดอะไรเนี่ยหรอ
เออแล้วก็เอานูนมาด้วยเอานูน
โอ้ย แล้วถ้าไลฟ์สดเราก็ทำแบบนี้จัด
เออ
ไม่นี่ มึงไปถ่ายงาน
อุบาทมาก หมุนได้ด้วยนะ
360 องศา
ระวังตกใส่หัวนะแต่ว่า
อ่ะแล้วมึงยึดยังไงนี่ เลือดอะตุ๊ก
เป็นยูทูบเบอร์
เออแต่ว่าห้องดูโล่งขึ้นเลยอ่ะ
แต่นี่มันไม่รู้จะเก็บสายไงตั้ง อ้าวหลุดไอ้เหี้ย ตื่นมาก็เล่นคอมเลยไอ้เหี้ยห้องในฝัน โอเค เปิดแบบแผ่นมึงแล้วแหละ ไอ้เชี่ยนี่วันดับบี
มึงไลฟ์สดอยู่ไหมนี่
ใครอยู่
มึงคือพี่กอ
ใครคือพี่กอ
พี่กอ
ใครล่ะพี่กอ
พี่กอดีเจ
<laughs> ทำไม
แม่งทักมาอยู่นั่น
มึงก็บล็อกมันไปดิ
ไม่ใช่ฟังก่อนทักมาอยู่นั่นจะนัดอะไร กลับมาเดือนหน้า กูก็เลยบอกว่าเดือนหน้าเดือนบวชงดมีเพศสัมพันธ์
<laughs>
Who are you? Yeah.
อีแฟน
Yeah.
อุ้ย อันนี้ต้องปิดไฟแป๊บนึงตายปิดไฟก่อน
เฮ้ย
ปิดยังไงอะ
เร็วๆมึงมาไลฟ์สดใน YouTube
พี่ก็ถามว่าเขากินได้จริงไหมเดือนบวกบอกกินได้ปรับปลาย
พี่การบอกแล้วว่าน้องปานบอกว่าเย็ดได้ปลาปลา
ต้นปิดไมค์หน่อยต้น
<laughs> เพื่อนกูนี่ยังได้ยินพวกมึงคุยกันอยู่เลย
ฮัลโหลสปอร์ต มึงช่วงนี้สิวขึ้นเยอะมากอะอะไรนะเนี่ยดู
กูไม่สามารถปิดไมค์ได้เดี๋ยวกูกำลังตึง
ไหน
เดี๋ยวกูปิดเอง
โอเค
สวยมาก สวยมาก
กูปิดหูฟังเซิร์ฟเวอร์ด้วย
อะไร เพวินอ้าวหายแล้วเฮีย
สวยมาก
ดูอันนี้ before after
ว้าว ไม่มีโป
มึงดูดเนื้อมาวะเนี่ย
ไม่ใช่
ทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่งขึ้นมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ๋อ พรุ่งนี้กูต้องไปบัญชีอะไรได้
ว่าชิมใครนะ
ตอน9 โมงไปที่พัทลุง
พัทลุง
เออกูไปตอน9โมง9โมงครึ่ง10โมงแล้วแต่ฟิล
ไอ้ด้าไหนวะ ไอ้ด้านั่นเหรอ
เอออุ้ยมึงเริ่มเสร็จแล้วอ่ะ
มึง
แต่ผมสวยนะ
ลงตอนนี้ไม่มีใครดู
เออยังไม่มีใครดูลงพรุ่งนี้ตอนเช้า 6โมงครึ่ง มึงกูเคยลง story แบบลง
เช้าไป
story ตอน8โมงอ่ะคนดูเยอะมาก
เออแปด ใช่แปด
8โมงครึ่ง
คนเพิ่ง
คนไทยขี้เสือก
8โมงครึ่งเพราะว่าคนจะเริ่ม เข้าแถวเสร็จ
มึงเชี่ยจะสอบแล้ว
อย่าไปคิดมา
เอออย่าไปคิดมาก
ก
โจทย์ก็ยังทำไม่ได้เลย คันที่สองอ่ะมึง
อีตุ่นมาทำอะไรนี่
ไลฟ์สดอยู่
เหี้ยและสุดอะไร
ไลฟ์สดใน YouTube Roblox
ว้าว
ว้าว
มึงสรุปยังไม่ถอดเลย
ได้ฟังก่อนเดือน
เดือนหน้า
ไหน
เดือนตุ๊บ
วันที่13
แล้วแต่
ลง story ลง story อันนี้กูเชียร์ลง story เพราะว่าอันนี้เป็นรูปเต็มถ้าลงโพสต์มันจะแบบ
เออ มันจะตัดครึ่ง
เวลาตัดครึ่งอ่ะ
ถูก ถ้าลง
อ้าวอันนี้มึงเติมคิ้วเหรอ คิดได้ไงวะ
อะไรนะ
มึงคิดไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอ้ยบัก
มึงคิดได้ไงวะไอ้นั่นอ่ะ มีทาง
ก็ทั้งอยู่นั่นกูไม่รู้ว่าจะเงียนอะไรขนาดนั้นอ่ะ
คือมึงตื่นขอผ้าห่มหน่อย
อะไร
กูเลยบอกไปเลยว่า
นี่ฟานนอนนี่ใช่ไหม
พี่ก้าวน่ะบอกว่า
มึงไม่ปลุกกูเดี๋ยวเนี่ย
เดือนหน้า
กูปลุก
เดือนหน้าพี่ก้าวกลับมา
มึงอยู่ห้องตัวเองมึงก็ไม่ใช่ตื่นนี่ฟาน
นัดอยู่นั่น
เฮ้ย
ก็เลยบอกว่า
ได้ยินเขาว่านัดอย่างเดียวเมื่อกี้
ก็เลยบอกว่าเดือนหน้าเดือนบวชเย็นไม่ได้งดเย็นมีเวลาเลี้ยงอร่อยอย่างเดียว นี่ทำไมหลังเดือนบวชห้ามอะไรบ้าง
แล้วกูบอกว่า ก็ยังได้ปะปาย อ๋อคือนัด มันบอกว่า yes ได้ประปาย เขาห้ามอะไรบ้าง ห้ามอะไรบ้างอะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ห้ามกินหมูอันดับหนึ่ง
มึงกูขำมากกูขำกูนอนขำเมื่อกี้กูคือกวนอนบนเตียงแล้วใช่ไหมกำลังจะหลับแล้วกูก็ตื่นแล้วกูก็แบบดูเรื่อง story เพราะกำลังจะหลับแล้วก็คุยกับไอ้ป่าน แล้วกูเห็นปุ๊บอะมึงกูขำนานมากอะ
เหรอ
กูขำประมาณ5 นาทีอะ แบบขำต่อเนื่องอะแล้วก็แบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ reply ไปหามึงแล้วก็ส่งหาพี่ก้าแล้วกูขำต่ออะแล้วกูคุยกับพี่ก้าอะกูขำต่ออะมึง
เออแต่กูคิดได้ไงว่ามัน แบบรำคาญมากอ่ะนัดอยู่นั่น
แล้วจะอีกรอบไหม คิดก่อน
รอดูก่อนตี 3 ตี 4ถ้าหาไม่ได้
ถ้าเกิดวันนี้น่าจะได้ โอเค
หาไม่ได้อะไรก็ปิดไฟ
ใช่ไหมตุน
ใช่
มึงไลฟ์จริงไหมเนี่ย
iPad มันพังมันก็เลยย้ายมาตั้งตรงนี้
กูเลยเป็น
แล้วสรุปยังไง
3,500ค่าซ่อม
ไปซ่อมยัง
ซ่อมแล้วซ่อมรุ่นพี่ในกลุ่ม
แล้วเขาบอกว่าอะไรน้ำเข้าอ่ะ
มึงซ่อมร้านนอกหรือว่าซ่อมอะไร
ซ่อมกับร้านนอก
อีสัตว์ถ้าซ่อมศูนย์นะเป็นหมื่นอ่ะ
เออ
ไม่ศูนย์ไม่ซ่อมไอ้เหี้ยมันให้เปลี่ยนมันให้เปลี่ยนแลกซื้อเครื่องใหม่
อ๋อไม่มึงมี Apple Care ใช่ไหมอะ
ไม่ Apple Care กูหมดไปแล้วแหละ
3 เบี้ยนะ
เออ
มันส่งไม่ใช่เหรอแคร์
สอง
เออขอโทษขอโทษเออ 2 ปี
ใช่ไหม กูก็ซื้อไม่ได้ไปเคลมอะไรเลย
เนี่ยคิดอยู่เนี่ยว่าพรุ่งนี้อ่ะจะเซ็ตผมไปดีไหม
อันนี้ก็ปึ้งแล้วว่ะ
กลัวว่า <laughs> ปวดมาละฮัลโหลสะพาน
อืม
กูไม่กูกลัวว่าถ้าพรุ่งนี้เซ็ตอะมันจะเหนียวกว่านี้วันนี้กูเซ็ตไปแล้วผมแข็งมากคือแบบพอลมมันตีก็แบบ ความ
เออถ้ามันไปอ่ะมันไปหมด
อ่อน ไปหมดเลยคือกูไม่สามารถสางผมได้อะ มันมีผมเลยกูเลยเยอะมาก
ใช่ถ้าปกติทำอย่างเงี้ย
กลัวติด
มันจะเซ็ตไม่อันนี้เว้ย
อย่าก็เลยว่าจะไม่เซ็ตละถ้าจะฉีดก็คือจะฉีดแข็งแค่ตรงโคนตรงนี้ก็หน้าแต่จะไม่เอาข้างบน
โอ้ต้องฉีดเบามากอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยก็จะ
อย่า จะเป็นแพร
อ้าวไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ปึ้งแล้วอ่ะ
พอกูชนะมันออกเลยอะ
Speechless.
กูแม่งเก่งเกิน
ว้าว แล้วพวกนี้ไปพัทลุงเหรอ
อืม
ไปหาใครที่พัทลุงนะไอ้ฟาน
มันไปมันไปแค่ไม่มันแค่50 นาที
ในสายปาน
40 นาทีเองเหรอ
40คือมันไม่ใช่ไปในเมืองพัทลุงนะ
คิดถึงสายปานอย่างไร
มันอยู่ตรง กูไม่เคยไปเหมือนกันอ๋อเคยขับผ่านตอนกลับจากภูเก็ต มันคือทางผ่านอะที่ไม่ใช่ตัวเมืองพัทลุงอะ
คืออะไร พัทลุงไหน
มงพัทลุงแต่ว่าไม่โซนไม่หมง feel แบบ feel
ปากพยูนเหรอ
ไม่ใช่อะ feel ควนลัง ถ้าเทียบกับหาดใหญ่
ไม่มันชื่ออะไรล่ะในพัทลุงอ่ะ
แม่ขลี
แม่ขลี
<laughs> ใช่
แม่ขลี
มันส่งโลมาให้กูแล้วกูก็โอเคโอเค
อันนี้คือไปที่โรงเรียนเหรอ
ใช่ กูซื้อดอกไม้ให้แล้ว
เอ้าเขา
เอามึงเห็นยัง
เรียนพัทลุงเหรอ
ใช่
นึกว่าแบบเป็นเด็กหาดใหญ่
ไม่ใช่เขาเรียนที่พัทลุงแต่เขาใช้ชีวิตอยู่หาดใหญ่มากกว่าอยู่บ้านตัวเอง
เออ
เพราะว่าเขาขึ้นหาดใหญ่ทุกอาทิตย์
อู้
ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพนะบินไม่ใช่บินกลับมาวันนี้
ไอ้เหี้ยมึงเตะไหม
มึงมันอยู่กรุงเทพตั้งแต่เดือนที่แล้ว ไม่รู้มันไปอยู่คอนโดพี่แล้วก็ไปอยู่บ้านพี่ที่รังสิตแล้วกูก็บูลลี่ไปแล้ว ว่ารังสิตมง
เชี่ยแล้วมหกเก้าอ่ะ
แล้วมันบอกว่ามันเพิ่งมันอะมันบิน อืม แล้วมันเพิ่งบินกลับมาวันนี้ก็คือวันที่27แล้วก็เพื่อมาประชิง28เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มาเรียนเลย แล้วก็ขอครูสอบก่อนเพื่อขึ้นไปอยู่กรุงเทพ
เลิศอ่ะ
เอาแน่นอนแหละ ไม่มันเขามันอะเป็นมันเคยบอกครูว่าครู privilege ให้มันนิดนึง
เลิศอ่ะคือคนนี้เลิศสุดในพัทลุงใช่ไหม
รู้สึกอาจจะเป็นเมียเก่าอาชิชอบเต้นลง TikTok ชอบเด้า
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เมียเก่าอาชิชอบเต้น twerk อย่างนี้แล้วพวกกูก็จะส่งต่อ
ระเบิดแชร์
ระเบิดแชร์
แชร์ไม่โหดหนูโกรธนะจ๊ะ
มึงคลิปกูกับสายป่านจะ6,000แชร์แล้วอ่ะ
มึงไอ้แท้นะ
และ
ก็กูกับแทนไม่ใช่กูกับสาย
มึง ใครเป็นคนแชร์วะกูอยากรู้
ตอนแรกกูอ่ะจ้างโอชิใช่ไหมให้มันระเบิดแชร์1,000
อินเดีย
แชร์1,000
แต่อีก4,000กว่าคนอ่ะไม่รู้มาจากไหนนะพวกกูไม่ได้
ไม่มึงถ้าปั๊มอ่ะมันจะมาเรื่อยๆเว้ยถึงเราจะมาปั๊ม
มึงมันจะมาถึง4,000 5,000เลยเหรอ
เออมันระบบมัน auto ไปเรื่อยๆไง
ก็น้องฟ้าใสเลย มึงเห็นยังอีแทนบอกมึงยังที่น้องฟ้าใส ไลฟ์คลิปวิดีโอนี้อะ
อันไหน
น้องฟ้าใสไลฟ์อันนี้ ไหนวะ น้องฟ้าใสไลฟ์อะไรรู้ไหม เฮ้ย